โหเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โหเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แขนของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอท ลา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  ลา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 
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ปี้จื้อปี้แสงนะเจ้า วันนี้ปี้บ่ได้มาคนเดียวนะเจ้า ปี้มากับปี้
ปี้ลอยเจ้า
และก็ปี้
ปี้ขวัญเจ้า
เฮาสามคนนะเจ้า มาจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เจ้า วันนี้เฮาจะมาสอนหื้อน้องๆ ได้รู้จักก๋านจัดทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงเจ้า น้องๆ อยากจะฮู้ละว่าเยียะหยังเฮาจะต้องทำบัญชีเจ้า ปี้ขวัญ
เพราะว่าก๋านทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจ๋ำวัน เป๋นตั๋วจ้วยหื้อเฮามีนิสัยทางก๋านเงินตี้ดี และทำหื้อเฮาฮู้จักตั๋วเก่านักขึ้นเจ้า
เจ้า และก็ทำบัญชีแล้วเฮาจะได้อะหยังนะเจ้า ก๋านตี้เฮาทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจ๋ำวันนะเจ้า จะทำหื้อน้องๆ ได้ฮู้เถิงรายรับและก็รายจ่าย รวมเถิงเงินคงเหลือในแต่ละวันตวยนะเจ้า จ้วยหื้อลดค่าใช้จ่ายตี้บ่จ๋ำเป๋นในอนาคตนะเจ้า แล้วน้องๆ จะลดค่าใช้จ่ายตี้บ่จ๋ำเป๋นลงได้จาใด โดยก๋านวางแผนก๋านใจ๊จ่ายเงินเจ้า และก็ท้ายตี้สุดจะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และก็เกิดก๋านออมตี้ยั่งยืนเจ้า เมื่ออู้เถิงก๋านทำบัญชี น้องๆ คงจะสงสัยละว่าก๋านทำบัญชีมันจะยากอย่างตี้น้องๆ กึ๊ดก่อเจ้า ปี้ลอย
เจ้า ก๋านทำบัญชีบ่ยากอย่างตี้กึ๊ดเจ้า เพียงแต่เฮามีวินัยนะเจ้า จดบันทึกทุกวันนะเจ้า ผลลัพธ์ตี้ได้คุ้มค่าแน่นอนเจ้า
ปี้แสงปี้ลอยฮู้ก่อเจ้า ก่อนตี้เฮาจะมาเรียนรู้ก๋านทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง อยากหื้อน้องๆ ได้ฟังพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีใจ๋ความต๋อนนึ่งบอกว่า ก๋านทำบัญชี ทั้งบัญชีส่วนตั๋ว บัญชีครัวเรือน บัญชีกิจก๋าน ถ้าทำได้ก็จะทำหื้อเฮาฮู้ว่า เฮาใจ๊เงินไปกี่บาท ได้เงินมากี่บาท จะได้ฮู้จักประหยัด หื้อความฮู้ในชุมชน ดูแลป่าในท้องถิ่น ดูแลครอบครัว และได้ดูแลตั๋วเก่า และคิดว่าเป๋นกิจกรรมตี้มีประโยชน์ ทรงตรัสไว้เมื่อวันตี้ 30 กรกฎาคม 2564 ณ โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญ วัดบ้านนกคูนวิทยาเจ้า
เจ้า น้องๆ หันแล้วก่อเจ้า แม้แต่พระองค์ท่านก็ยังหื้อความสำคัญ และก็หื้อหันประโยชน์ของก๋านจัดทำบัญชีนะเจ้า เมื่อน้องๆ ได้ฟังจาอี้แล้ว น้องๆ คงอยากตี้จะทำบัญชีกั๋นแล้วแม่นก่อเจ้า งั้นเฮาไปเฮียนฮู้เรื่องของก๋านทำบัญชีกั๋นเลยเจ้า
ไปเลยเจ้า
เจ้า ก่อนตี้น้องๆ นะเจ้า จะมาฮู้ในเรื่องของก๋านจดบันทึกบัญชีนะเจ้า เฮาจะมาเฮียนฮู้เถิงหลักคิดนะเจ้า ในก๋านตี้เฮาจะทำบัญชี แล้วก็จะสร้างวินัยในก๋านทางก๋านเงิน ทำหื้อเฮามีเงินออมกั๋นนะเจ้า โดยก๋านตี้สิ่งแรกตี้เฮาจะต้องทำก็คือบันไดสามขั้นสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียงสามระดับ แล้วบันไดสามขั้นมีหยังพ่องเจ้า
เจ้า ขั้นตี้ 1 เจ้า รู้จดนะเจ้า ทำบัญชีทุกวันนะเจ้า ขั้นตี้ 2 รู้จริงนะเจ้า รู้รายรับรายจ่ายของตัวเองนะเจ้า ขั้นตี้ 3 รู้จ่ายนะเจ้า ใช้เงินเป๋น เห็นเงินออมนะเจ้า เมื่อน้องๆ ฮู้จดนะเจ้า ฮู้จริง ฮู้จ่ายนะเจ้า รับรองบ่จ๋น และมีเงินออมแน่นอนเจ้า
แล้วฮู้จักใจ๊เงินเป๋น ก็จะหันเงินออมในเร็ววัน มันเป๋นจาใดฮะ ปี้แสงปี้ลอย
ขั้นตี้ 1 นะเจ้า รู้จักตนเอง ใช้เงินเป๋น เห็นเงินออมนะเจ้า เงินตี้น้องๆ ได้มาใจ๊จ่ายในแต่ละวันนะเจ้า จะมีค่ามากยิ่งขึ้น ถ้าหากเฮาฮู้จักใจ๊เป๋นนะเจ้า ซึ่งเป๋นเรื่องบ่ยากนะเจ้า เพียงแต่เฮาคิดก่อนใช้นะเจ้า แล้วก็ต้องเตือนตั๋วเองนะเจ้า ใจ๊จ่ายอย่างประหยัด ใจ๊จ่ายเท่าตี้จ๋ำเป๋น และบ่ฟุ่มเฟือยนะเจ้า สิ่งสำคัญตี้สุดนะเจ้า ก็ต้องเก็บ เหลือเก็บเหลือออมไว้นะเจ้า เพื่อใช้ในยามตี้มีความจ๋ำเป๋นนะเจ้า ก๋านฝึกฝนหมู่นี้นะเจ้า จะทำหื้อเฮามีนิสัย มีวินัยก๋านเก็บเงินติดตั๋วไปจ๋นเถิงเป๋นผู้หลักผู้ใหญ่ในอนาคตนะเจ้า ถ้าน้องๆ ได้มีโอกาสได้ศึกษาประวัติบุคคลสำคัญนะเจ้า ซึ่งเปิ้นมีความประสบผลสำเร็จนะเจ้า ก็จะพบว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะ เปิ้นได้มีก๋านฝึกฝนก๋านใจ๊จ่ายเงินนะเจ้า อย่างประหยัดตั้งแต่เด็กนะเจ้า ขั้นตี้ 2 ก๋านลดรายจ่ายนะเจ้า ก๋านลดรายจ่ายเก็บออมเพื่อวันข้างหน้านะเจ้า รายจ่ายต่างๆ ในแต่ละวันนะเจ้า มีความสำคัญบ่เต้ากั๋นนะเจ้า เพราะนั้นเฮาควรคิดก่อนใช้นะเจ้า และก็ควรใช้ในสิ่งตี้จ๋ำเป๋นนะเจ้า เช่นนะเจ้า ค่าอาหาร ค่าอุปกรณ์ในก๋านเรียนเป๋นต้นนะเจ้า หากน้องๆ ทำได้นะเจ้า ก็จะทำหื้อน้องๆ มีความภูมิใจ๋ในตั๋วเองนะเจ้า ภูมิใจ๋หยังพ่องเจ้า ข้อตี้ 1 ก็คือภูมิใจ๋นะเจ้าว่าเฮาได้มีก๋านประหยัดนะเจ้า อันตี้ 2 นะเจ้า ภูมิใจ๋ตี้เฮามีลดรายจ่ายฟุ่มเฟือยลงได้นะเจ้า อันตี้ 3 ภูมิใจ๋นะเจ้า ตี้ว่าเฮาได้ฝึกนิสัยก๋านใจ๊จ่ายเงินของตั๋วเองนะเจ้า ซึ่งถ้าทุกคนทำได้นะเจ้า รับรองว่าบ่จ๋นและก็มีเงินออมแน่นอน
เจ้า นอกจากบันไดสามขั้นนะเจ้า และกะฮู้จักก๋านใจ๊เงินแล้วนะเจ้า น้องๆ ยังจะต้องฮู้จักสี่ ฉ กั๋นตวยนะเจ้า น้องๆ อยากฮู้กั๋นละแม่นก่อว่าสี่ ฉ มีหยังพ่อง เฮาไปฮู้จักกั๋นเลยเจ้า
ฉ ตี้นึ่งคืออะหยังเจ้า
ฉ ตี้นึ่งนะเจ้า คือฉลาดซื้อนะเจ้า น้องๆ จะต้องซื้อสิ่งของตี้คุ้มค่าคุ้มประโยชน์นะเจ้า ซื้อเฉพาะตี้มีความจ๋ำเป๋นนะเจ้า อย่างเช่น น้องๆ มีดินสออยู่แล้ว น้องๆ ก็บ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องซื้อดินสอเพิ่มขึ้นมานะเจ้า
ฉ ตี้สองคือหยังเจ้า
เจ้า ฉ ตี้สองนะเจ้า ก็คือฉลาดใช้นะเจ้า น้องๆ จะต้องใจ๊ของอย่างรักษานะเจ้า ทะนุถนอมหื้อของอยู่ในสภาพตี้ดีตลอดนะเจ้า เช่น ดินสอตี้น้องๆ ซื้อมานะเจ้า น้องๆ จะต้องใช้อย่างรักษา บ่หื้อดินสอนั้นหาย เพื่อตี้จะเป๋นก๋านประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองเจ้า
และ ฉ ตี้สามมีอะหยังพ่องเจ้า
เจ้า ฉ ตี้สามคือก๋านฉลาดหาเนาะ น้องๆ จะต้องจ้วยป้อแม่นะเจ้า ทำงานหาเงินนะเจ้า แต่จะต้องทำตี้เหมาะสมกับวัยนะเจ้า บ่เกินวัยของตั๋วเองเนาะ เพื่อเพิ่มรายได้หื้อกับครอบครัวนะเจ้า เช่น จ้วยป้อแม่ทำงานบ้านนะเจ้า หรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนตี้ป้อแม่ทำอาชีพขายขนมเนาะ น้องๆ อาจจะจ้วยป้อแม่นะเจ้า โดยก๋านเอาขนมไปขายหื้อกับเปื้อนๆ ตี้โรงเรียนได้เจ้า
เจ้า แล้ว ฉ ตี้สี่ล่ะเจ้า
ฉ ตี้สี่นะเจ้า ฉ สุดท้ายเนาะ ก็คือ ฉ ฉลาดใจ๊ชีวิตนะเจ้า ใจ๊ชีวิตหื้อเหมาะสม พอดี สุขก๋ายสุขใจ๋นะเจ้า เช่น น้องๆ ก็จะต้องใจ๊เงินหื้อเหมาะสมกับรายรับ หรือว่าเงินตี้ป้อแม่หื้อมา แค่นี้น้องๆ ก็จะมีความสุขแล้วเจ้า
ปี้แสงปี้ลอยฮู้ก่อเจ้า ว่าก๋านออมเงินเนี่ย อาจเป๋นเรื่องตี้หลายๆ คนมองข้าม เพราะก๋านออมเงินน่ะ เงินตี้หามาได้ก็แทบจะบ่ปอใจ๊ หรือใจ๊เงินเก่งจ๋นบ่เหลือเงินเก็บ ก็เลยบ่กึ๊ดเรื่องของก๋านออมเงิน แต่ถ้าเฮาหากว่าเฮามีเงินออม ก็จะเป๋นผลดีกับตั๋วเฮานะเจ้า เพราะว่าในยามตี้เฮามีรายจ่ายตี้ฉุกเฉิน ก็จะมีเงินออมนี่แหละจ้วยเฮาได้ ดังสมการบัญชีตี้ว่าเงินออมเท่ากับรายรับหักรายจ่ายนั่นเองเจ้า มันบ่ใจ้เรื่องยากเกินตี้น้องๆ จะทำได้นะเจ้า เพียงแค่ตั้งใจ๋เก็บเงิน พอมีเงินเหลือก็เก็บออมทันทีนะเจ้า บ่ใจ๊เงินหมดไปกับก๋านซื้อของตี้บ่จ๋ำเป๋น ดังสมการตี้ว่า รายจ่ายเท่ากับรายรับหักเงินออมเจ้า แล้วน้องๆ ฮู้ก่อคะว่าก๋านออมเงินเนี่ยสามารถทำได้อย่างใดพ่อง
ทำจาใดนะเจ้า
อันดับแรกก็เลยก็คือ ลงมือเก็บออมทันทีโดยบ่ต้องรอวันตังหน้านะเจ้า เฮาควรวางแผนก๋านใจ๊จ่ายเงิน โดยจดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อตรวจสอบว่าเฮามีค่าใช้จ่ายอะหยังพ่อง วิธีนี้จะเป๋นตั๋วจ้วยหื้อน้องๆ นะเจ้า ลดละเลิกค่าใช้จ่ายตี้บ่จ๋ำเป๋น เพียงเต้าอี้น้องๆ ก็จะมีเงินเหลือเก็บไว้ใจ๊ในอนาคตได้แล้วเจ้า
เจ้าเมื่อเราฮู้หลักคิดของการที่จะทำบัญชีแล้วนะเจ้า ต่อไปน้องๆนะเจ้าจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการจะทำบัญชีเนาะน้องๆฮู้กับเจ้าว่าการลงบัญชีเรามีด้วยกัน5ช่องด้วยกันนะเจ้า เอ๊ะแต่5ช่องเนี่ยมันมีอย่างพ้องนะเจ้า
ช่องที่หนึ่งคืออะหยังฮะพี่ร้อย
เจ้าช่องที่หนึ่งคือช่องวันที่นะเจ้าคือ รับเงินวันไหนจ่ายเงินวันไหนเจ้าควรลงบันทึกบัญชีทุกวันจะได้บ่หลงลืมเจ้า
เจ้าแล้วช่องที่2ละเจ้า
ช่องที่สองเป็นช่องรายการนะเจ้าคือเงินที่ได้มาจากไหนหรือใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะเจ้าควรจดไว้ให้แม่นยำนะเจ้า
ช่องที่สามแล้วค่ะ
เจ้าช่องที่สามเป็นช่องรายการเจ้าคือเป็นช่องจำนวนเงินที่ได้รับมาเจ้าจดจำนวนเงินทุกครั้งที่ได้รับมาเจ้า
ช่องที่สี่คืออะหยังเจ้า
เจ้าช่องที่สี่คือช่องรายจ่ายเจ้าคือจำนวนเงินที่จ่ายไปนะเจ้าจดจำนวนเงินทุกครั้งที่เราจ่ายไปโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่งเงินออมหรือเงินฝากนะเจ้าคือเงินที่เรานำไปหยอดในกระปุกออมสินหรือเอาไปฝากไว้กับธนาคารหรือฝากไว้กับสหกรณ์โรงเรียนนะเจ้า ส่วนที่สองค่าใช้จ่ายนะเจ้าคือค่าใช้จ่ายต่างๆที่นอกเหนือจากการนำเงินไปออมไว้หรือไปฝากไว้นะเจ้า
เจ้าเอ๊ะแล้วช่องที่5ช่องสุดท้ายละเจ้าเป็นช่องอะไรอย่างฮะ
ช่องที่ห้าคือช่องคงเหลือนะเจ้าคือยอดรายรับในแต่ละวันหักด้วยรายจ่ายนะเจ้าในแต่ละวันเจ้า
เจ้าเมื่อน้องๆเข้าใจถึงหลักของการบันทึกบัญชีกันแล้วนะเจ้าเพื่อจะให้น้องๆเข้าใจได้นักขึ้นเนาะพี่จะขอยกตัวอย่างนะเจ้าการบันทึกบัญชีกันเพื่อจะให้น้องๆมีความเข้าใจกันนักขึ้นนะเจ้าเช่นนะเจ้าวันที่1มีนาคม65นะเจ้ามีเงินสดคงเหลือยกมาจากเดือนก่อน20 บาทนะเจ้าจะปรากฏการบันทึกบัญชีดังนี้นะเจ้าช่องที่1นะเจ้าให้น้องๆลงวันที่1มีค65นะเจ้าส่วนช่องที่2คือช่องรายการนะเจ้าตามที่พี่ลอยบอกไปเนาะน้องๆก็เขียนรายการเลยเจ้ามีเงินสดคงเหลือยกมาจากเดือนก่อน20 บาทเจ้าส่วนถ้าเป็นเงินสดคงเหลือยกมาน้องๆก็ไปลงจำนวนเงินในช่องที่5เลยนะเจ้าช่องคงเหลือตอนนี้น้องๆจะมีเงินเหลืออยู่20 บาทนะเจ้าสำหรับรายการต่อไปวันที่2มีนาคม65นะเจ้าแม่ให้เงินค่าขนม50 บาทนะเจ้าแม่ให้เงินค่าขนม50 บาทเป็นรายรับก็ว่ารายจ่ายเจ้า
เป็นรายรับค่ะ
รายรับนะเจ้าจะปรากฏการบันทึกบัญชีดังนี้นะเจ้าช่องที่1ช่องวันเดือนปีลงเหมือนเดิมเลยเจ้า2มีค65นะเจ้าส่วนช่องที่2ช่องรายการนะเจ้าก็ลงแม่ให้เงินค่าขนม50 บาทเจ้าส่วนตะกี้ เป็นรายรับเนาะอย่างที่พี่ขวัญบอกเราก็จะลงในช่องที่3นะเจ้ารายรับ50 บาทและช่องสุดท้ายช่องคงเหลือเหลือใต้ใดเจ้าแต่กี้เขามียกมาอยู่20 บาทแม่ให้แม่50 บาทตอนนี้น้องๆจะมีเงินอยู่
70 บาทเจ้า
70 บาทแล้วนะเจ้าต่อไป เก็บเงินไว้เป๋นเงินออมนะเจ้า 30 บาท เก็บออมโดยก๋านวิธีหยอดกระปุกนะเจ้า ก๋านตี้เฮาเก็บไว้ออม 30 บาท ถือเป๋นอะหยังเจ้าปี้ลอย
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า ต๋ามตารางตี้ปี้ลอยบอกตะกี้เนาะ โดยตี้ช่องตี้ 2 นะเจ้า รายการ เราก็จะลงเก็บไว้เป๋นเงินออม วงเล็บไว้ก็ได้เจ้า หยอดกระปุกเนาะ โดยตี้รายจ่ายเราจะอยู่ในช่องตี้ 4 นะเจ้า ตะกี้มีอยู่สองส่วน เราก็จะลงในส่วนของเงินฝากหรือว่าเงินออม 30 บาทนะเจ้า ตะกี้เฮามีเงินคงเหลืออยู่ 70 เนาะ เฮาออมไปเหียเต้าใดเจ้า
30
30 ต๋อนนี้น้องๆ จะเหลือเงินในช่องตี้ 5 40 บาทนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า รายก๋านซื้อข้าวกับซื้อผลไม้นะเจ้า ข้าวกับน้ำผลไม้อยู่ 20 บาทนะเจ้า ซื้อข้าวกับซื้อน้ำผลไม้ 20 บาท เป๋นรายรับกาว่ารายจ่ายเจ้าปี้ขวัญ
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า เฮาก็จะลงในช่องตี้ 2 เหมือนเดิม ลงรายการเป๋นซื้อข้าวแล้วก็น้ำผลไม้นะเจ้า 20 บาทเนาะ รายจ่ายอยู่ในช่องตี้ 4 นะเจ้า ในช่องของค่าใช้จ่ายนะเจ้า 20 บาท เดี๋ยวส่วนช่องตี้ 5 ต๋อนนี้เฮาจะเหลือเงินอยู่ 20 บาท มาจากไหน ตะกี้เฮามีเงินคงเหลือ 40 เนาะ ซื้อข้าวแล้วก็น้ำผลไม้ไปเหีย 20 บาท ก็จะเหลืออยู่ 20 บาทนะเจ้า รายก๋านตี้ปี้อธิบายมา วันตี้น้องๆ จะเห็นว่า ถ้าเป๋นวันตี้เดียวกั๋นเนาะ เฮาบ่ต้องลงวันตี้ซ้ำละนะเจ้า ตะกี้เป๋นวันตี้ 2 ถ้ารายก๋านต่อไปเป๋นวันตี้ใหม่นะเจ้า จะขออนุญาตยกตั๋วอย่างเป๋นวันตี้ 4 มีนาคม 65 เนาะ ถ้าขึ้นวันตี้ใหม่นะเจ้า วันตี้ 4 มีนาคม 65 รายการแม่ให้เงินค่าขนม 50 บาท น้องๆ อย่าลืมช่องตี้ 1 นะเจ้า ช่องวันตี้ 4 มีนา 65 กับ 4 มีค 65 เลยนะเจ้า ส่วนช่องตี้ 2 ลงรายก๋านต๋ามนั้นเลยค่ะ แม่ให้เงินค่าขนม 50 บาทนะเจ้า เป๋นรายรับกาว่ารายจ่ายนะเจ้า แม่หื้อเงินนี่
เป๋นรายรับค่ะ
รายรับนะเจ้า เก่งมาก อยู่ในช่องตี้ 3 นะเจ้า 50 บาทเนาะ ตะกี้เฮามีเงินสดคงเหลือ ยกมาอยู่ 20 บาทนะเจ้า พอเฮาฮับมาอีก 50 บาท ต๋อนนี้เฮามีเงินอยู่เต้าใดละเจ้า
70 บาทเจ้า
70 บาทแล้วนะเจ้า รายก๋านต่อไป ฝากเงินไว้กับสหกรณ์นักเรียน ก๋านฝากเงินถือว่าเป๋นเรื่องดีนะเจ้า ฝากไว้กับสหกรณ์นักเรียน 20 บาทเนาะ ดังนั้นเฮาก็วันตี้บ่ต้องลงเพราะเหมือนกั๋นนะเจ้า ข้ามไปช่องตี้ 2 รายก๋านลงต๋ามความเป๋นจริงเลยเจ้า ฝากเงินไว้กับสหกรณ์นักเรียน เป๋นรายรับกาว่ารายจ่ายหา ฝากเงินนี่
เป๋นอย่างดีเนาะ เป๋นอย่างดีฮะ
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า ดังนั้นรายจ่ายเฮาจะต้องลงในช่องตี้ 4 เหมือนเดิมนะเจ้า อยู่ในส่วนของช่องเงินฝากหรือว่าเงินออมเนาะ20 บาทนะเจ้า แล้วตอนนี้ช่องตี้ 5 คงเหลือจะเหลืออยู่ตี้ 50 บาท เพราะตะกี้เฮายกมา 70 นะเจ้า เฮาเอาไปออมเหีย 20 บาทนะเจ้า รายก๋านต่อไปยังอยู่ตี้วันตี้เดิมเนาะ ซื้อน้ำไมโลปั่น 10 บาทนะเจ้า ซื้อน้ำไมโลปั่น เงินออกกระเป๋าเป๋นรายจ่ายเนาะ ลงตี้ช่องตี้ 2 เหมือนเดิมเลยเจ้า เพราะว่าวันตี้เหมือนกั๋น รายก๋านลงเป๋นซื้อน้ำไมโลปั่น 10 บาทเจ้า ส่วนในช่องตี้ 4 ค่าใช้จ่าย ลง 10 บาทเนาะปี้ลอยเนาะ ตอนนี้เงินคงเหลือช่องตี้ 5 เหลือกี่บาทละเจ้า
40 บาท
40 บาทมาจากไหนเอ่ย ยกมา 50 นะเจ้า เฮาก็ซื้อน้ำผลไม้ไปเหีย 10 บาท เงินน้องๆ จะเหลืออยู่ 40 บาทนะเจ้า ต่อไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่าง 20 บาทเจ้า เอ๊ะ ซื้อข้าวเหนียวไก่ย่าง ฮับก่อว่าจ่ายนี่
จ่ายเจ้า
จ่ายเนาะ 20 บาทเจ้า โดยตี้วันตี้เหมือนกั๋น เฮาก็ข้ามไป ไปลงช่องตี้ 2 เลยเนาะ ช่องรายก๋าน ซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างนะเจ้า เป๋นรายจ่ายอยู่ในช่องตี้ 4 นะเจ้า ลงในช่องค่าใช้จ่าย 20 บาทเนาะ ตอนนี้ตะกี้มีเงินอยู่ 40 ซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างไปเหีย 20 บาท เหลือเต้าใดละเจ้า 20 บาทละเนาะ ต่อไปปี้จะขออนุญาตยกตั๋วอย่างวันตี้ 18 มีนา 65 เลยนะเจ้า วันตี้ใหม่อย่าลืม ช่องตี้ 1 เนาะ ช่องวันตี้นะเจ้า วันตี้ 18 มีนา 65 แม่ให้เงินค่าขนม 50 บาทนะเจ้า จะปรากฏก๋านบันทึกบัญชีในช่องตี้ 1 18 มี ค 65 นะเจ้า ส่วนช่องตี้ 2 ช่องรายการ ก็ลงแม่ให้เงินค่าขนม 50 บาท ลงส่วนในช่องตี้ 3 หรือ 4 แม่ให้เงินค่าขนม จะลงเป๋นรายรับก่อว่ารายจ่ายเจ้า
เป๋นรายรับเจ้า
รายรับ ดังนั้นลงในช่องตี้ 3 50 บาทนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาได้เงินเต้าใดละเจ้า คงเหลือช่องตี้ 5 อยู่
70 บาท
บาท
70 บาทละนะเจ้า ต๋อนนี้น้องๆ มีเงินอยู่ในช่องตี้ 5 อยู่ 70 บาทนะเจ้า ต่อไปรายก๋านต่อไป เก็บไว้เป๋นเงินออม 10 บาท ด้วยก๋านหยอดกระปุก อันนี้ถือว่าเป๋นเรื่องดีนะเจ้า ถ้าน้องๆ มีเงินเหลือหื้อหยอดกระปุกไว้ อันนี้ตั๋วอย่างหยอดกระปุกไป 10 บาทนะเจ้า วันตี้ถ้าเหมือนกั๋นเฮาบ่ต้องลงเนาะ ข้ามไปช่องตี้ 2 เลยนะเจ้า ช่องรายก๋าน เก็บไว้เป๋นเงินออม หยอดกระปุกใส่รายก๋านต๋ามตี้น้องๆ เกิดขึ้นเลยเจ้า ส่วนเก็บไว้เป๋นเงินออม 10 บาท ด้วยก๋านหยอดกระปุก เป๋นรายฮับก่อว่ารายจ่ายเจ้า ปี้ลอย
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า เอ๊ะ แล้วช่องตี้ 4 รายจ่ายต้องลงในช่องอะหยังเจ้า
เป๋นเงินออมเจ้า
เจ้า เฮาก็ลงในช่องเงินฝากหรือว่าเงินออมไป 10 บาทเนาะ ต่อไปนะเจ้า เงินคงเหลือในช่องตี้ 5 นะเจ้า ต๋อนนี้เงินคงเหลือเฮาก็จะเหลืออยู่ตี้ 60 บาทนะเจ้า เอ๊ะ แล้ว 60 มาจากไหน บรรทัดก่อนเฮาเหลืออยู่ 70 เนาะ เฮาหยอดกระปุกไปเหีย 10 บาทนะเจ้า ต๋อนนี้เงินเฮาก็จะเหลืออยู่ 60 บาทนะเจ้า รายก๋านต่อไปจะเป๋นซื้อข้าวผัด 20 บาทนะเจ้า เอ๊ะ ปี้ลอย ซื้อข้าวผัดเป๋นรายรับกาว่ารายจ่ายหา
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า แล้วก็ลงรายก๋านช่องตี้ 2 เนาะ เหมือนรายก๋านตี้เฮาก็ใส่รายก๋านไปว่าซื้อข้าวผัด 20 บาทนะเจ้า โดยตี้รายจ่ายอย่างตี้ปี้ลอยบอก เฮาก็ลงในช่องตี้ 4 นะเจ้า ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนาะ ลง 20 บาทนะเจ้า และทีนี้ช่องตี้ 5 คงเหลือ ตะกี้เฮามีอยู่ 60 นะเจ้าปี้ขวัญ จ่ายซื้อข้าวผัดไปเหีย 20 บาท ต๋อนนี้ช่องคงเหลือน้องๆ จะเหลือกี่บาทละเจ้า
40 บาท
40 บาทแล้วนะเจ้า ช่องตี้ 5 เนาะ รายก๋านต่อไปนะเจ้า ซื้อขนมเค้ก 10 บาทเจ้า เอ๊ะ ซื้อขนมเค้ก 10 บาท เป๋นรายฮับกาว่ารายจ่ายหา
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายเนาะ เพราะเงินออกกระเป๋าไปอีก 10 บาทละค่ะนะเจ้า ช่องตี้ 2 เหมือนเดิม ข้ามช่องตี้ 1 เพราะวันตี้เหมือนกั๋นเนาะ ช่องตี้ 2 รายก๋านนะเจ้า ใส่ซื้อขนมเค้ก 10 บาทเลยเจ้า ตะกี้ปี้ขวัญบอกว่าเป๋นรายจ่าย เฮากะลงในช่องตี้ 4 นะเจ้า ในช่องของค่าใช้จ่ายเนาะ 10 บาทนะเจ้า ต๋อนนี้เงินคงเหลือในช่องตี้ 5 ตะกี้มีอยู่ 40 จ่ายซื้อขนมเค้กไป 10 บาท ต๋อนนี้เงินน้องเหลืออยู่ 30 บาทนะเจ้า ต๋อนนี้ช่องตี้ 5 เหลือ 30 บาท ต่อไปปี้แสงจะขอยกตั๋วอย่างเป๋นวันตี้ 25 มีนาคม 65 นะเจ้า 25 มีนาคม พ่อให้เงินค่าขนม 200 บาทนะเจ้า 25 มีนา 65 วันตี้ใหม่เหมือนเดิม ช่องตี้ 1 อย่าลืมนะเจ้า ลงวันตี้เนาะ 25 มี ค 65 นะเจ้า อ่ะ ช่องตี้ 1 ใส่วันตี้ละ ต่อไปช่องตี้ 2 ใส่รายก๋านเลยเจ้า พ่อให้ค่าขนม 200 บาท ป้อหื้อก้าขนมมา 200 ปี้ลอยว่าเป๋นรายรับกาว่ารายจ่าย
ต้องเป๋นรายรับเจ้า
รายรับ เพราะเงินเข้ามาเนาะ ดังนั้นเราจะต้องลงในช่องตี้ 3 นะเจ้า 200 บาท ส่วนในช่องตี้ 5 ตะกี้มีอยู่ 30 บาทนะเจ้า ช่องคงเหลือป้อหื้อมาแหม 200 ต๋อนนี้น้องๆ มีเงินอยู่
230 บาท
230 บาทแล้วนะเจ้า เงินเหลือเยอะมากเนาะ น้องๆ ก็นำเงินไปฝากธนาคารออมสิน โดยตี้มาฮับตี้โรงเรียน 100 บาท อันนี้ก็ถือว่าเป๋นเรื่องดีนะเจ้า นอกจากหยอดกระปุก ก็มีก๋านฝากเงินตวยเนาะ 100 บาทนะเจ้า ลงช่องตี้ 2 รายก๋านเหมือนเลยเจ้า ฝากเงินไว้ตี้ธนาคารออมสิน วงเล็บไว้เตือนความจ๋ำก็ได้เจ้า มาฮับตี้โรงเรียนเนาะ โดยตี้ฝากเงินเป๋นรายรับก่อรายจ่ายเจ้า
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายเนาะ มีอยู่ส่วนสองส่วน ฝากเงินนี่เป๋นช่อง
ส่วนตี้นึ่งก็ของรายจ่าย
เป๋นช่องเงินฝากหรือว่าเงินออมเนาะ เจ้า 100 บาท ดังนั้นในช่องตี้ 5 ตะกี้มีเงินอยู่เต็มกระเป๋า 230 เนาะ เอาไปฝาก 100 ต๋อนนี้น้องๆ เหลือเงิน
130 บาทเจ้า
130 บาท มาจากไหนเจ้า ยกมา 230 เนาะ จ่ายไปเหีย 100 นะเจ้า เหลือ 130 ละเนาะ ต่อไป ซื้อของขวัญเจ้า เนื่องในโอกาสพิเศษ 69 บาทเนาะ เอ๊ะ ปี้ลอยซื้อของขวัญ 69 รายรับก่อรายจ่าย
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า ซื้อของขวัญ 69 บาท ลงในช่องตี้ 2 ช่องรายการ ลงเป๋นซื้อของขวัญ 69 บาทเนาะ รายจ่ายอย่างตี้ปี้ลอยว่าก็ลงในช่องตี้ 4 เจ้า อยู่ในช่องของค่าใช้จ่าย ลงไป 69 บาท ดังนั้นคงเหลือ ตะกี้มี 130 ซื้อของขวัญ 69 เหลือเงินเต้าใดเจ้า
61 บาทเจ้า
61 บาทนะเจ้าปี้ขวัญ เดี๋ยวนี้เงินเหลือ 61 บาทละ ตั๋วอย่างสุดท้ายนะเจ้า ปี้แสงจะขอยกตั๋วอย่างซื้อก๋วยเตี๋ยว 20 บาทนะเจ้า เอ๊ะ ปี้ลอยซื้อก๋วยเตี๋ยว 20 บาทนี่เป๋นรายฮับก่อว่ารายจ่ายนะเจ้า
เป๋นรายจ่ายเจ้า
รายจ่ายนะเจ้า ดังนั้นเฮาก็ลงช่องตี้ 2 เลยนะเจ้า ช่องรายการเนาะ ลงเป๋นซื้อก๋วยเตี๋ยว 20 บาทนะเจ้า ลงในช่องตี้ 4 รายจ่ายอย่างตี้ปี้ลอยบอกในช่องค่าใช้จ่ายเนาะ 20 บาทนะเจ้า ส่วนช่องตี้ 5 คงเหลือ ตะกี้เฮามีเงินอยู่ 61 บาท น้องซื้อก๋วยเตี๋ยวไปเหีย 20 บาท ต๋อนนี้เงินน้องเหลือกี่บาทเจ้าปี้ขวัญ
น้องๆ จะเหลือเงินอยู่ 41 บาทเจ้า
41 บาทอยู่ในช่องคงเหลือช่องตี้ 5 นะเจ้า
จากนั้นทุกเดือนเฮาจะสรุปยอดในแต่ละช่องนะเจ้า ว่ามียอดรวมเต้าใด โดยเฮาจะเริ่มจากช่องตี้ 3 นะเจ้า ช่องรวมรับนะเจ้า เฮารวมได้ทั้งหมดอยู่ 350 บาทนะเจ้า ช่องตี้ 4 นะเจ้า ช่องรายจ่ายนะเจ้า ช่องรายจ่ายก็จะมีช่องเงินฝากและเงินออมนะเจ้า อันนี้เฮามีทั้งหมดอยู่ 160 บาทนะเจ้า ส่วนค่าใช้จ่ายนะเจ้า เฮามีทั้งหมดอยู่ 169 บาท และมีช่องคงเหลือนะเจ้า ก็จะเหลือเงินอยู่ 41 บาท ซึ่ง 41 บาทนี่นะเจ้า ก็จะยกไปในเดือนต่อไปนะเจ้า แค่นี้น้องๆ ก็สามารถจะทราบได้ว่าในเดือนนี้เรามีรายรับ รายจ่าย มีเงินออม และมีค่าใช้จ่ายเต้าใดเจ้า
เจ้า นอกจากสมุดบัญชีเล่มนี้นะเจ้า จะมีก๋านบันทึกบัญชีแล้วนะเจ้า ด้านล่างนะเจ้า ยังมีช่องหื้อน้องๆ ได้บันทึกความดีตวยนะเจ้า เช่น ความดีหยังพ่องนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นจ้วยป้อแม่ทำงานบ้านนะเจ้า จ้วยคุณครูยกของเนาะ หรือว่าน้องๆ เก็บขยะรอบบริเวณโรงเรียน น้องๆ ก็สามารถบันทึกความดีได้นะเจ้า
เป๋นจาใดพ่องเจ้าน้องๆ น่าจะลงบัญชีกั๋นเป๋นทุกคนแล้วนะเจ้า ถ้าจาใดก็ลองไปฝึกทำกั๋นดูนะเจ้า ลงบัญชีหื้อเป๋นประจ๋ำทุกวัน หื้อติดเป๋นนิสัย แล้วก็อย่าลืมนำหลักคิดดีๆ ไปปรับใจ๊กั๋นตวยนะเจ้า
เจ้า สุดท้ายนี้น้องๆ ทำบัญชีเป๋นประจ๋ำทุกวันก็จะทำหื้อเกิดวินัยทางก๋านเงิน ฮู้จักก๋านออมโดยใจ๊หลักบันไดสามขั้น 4 ฉ และสมการรายจ่าย และรับรองได้ว่าน้องๆ จะบ่มีวันจ๋น มีเงินออม เมื่อมีเงินออมก็จะมีอนาคตตี้ดี มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนอย่างแน่นอนเจ้า สวัสดีเจ้า